โรคพยาธิในช่องคลอด ภัยเงียบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โรคพยาธิในช่องคลอด คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง เกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัวที่มีชื่อว่า ไตรโคโมนัส เวอร์จินาลิส พบได้ทั้งในเพศหญิงและเพศชาย แต่จะพบได้ในเพศหญิงมากกว่า ซึ่งตัวพยาธินั้นมีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ต้องดูผ่านกล้องจุลทรรศน์เท่านั้น ความน่ากลัวของโรคนี้ คือหากเป็นแล้วจะพบผู้ป่วยที่แสดงอาการเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้หลายคนไม่รู้ตัว และแพร่กระจายเชื้อไปสู่คู่นอนของตัวเองได้ อาการของโรคพยาธิในช่องคลอด มีตกขาวมากผิดปกติ ตกขาวเป็นฟอง และอาจส่งกลิ่นเหม็นคาวปลา มีเลือดไหลออกจากช่องคลอด บวม แดง คัน หรือรู้สึกแสบบริเวณอวัยวะเพศ ปวดปัสสาวะบ่อย เจ็บปวดขณะปัสสาวะ หรือมีเพศสัมพันธ์ หากเป็นและปล่อยทิ้งไว้ไม่รีบรักษา จะลุกลามไปถึงท่อปัสสาวะ และกระเพาะปัสสาวะทำให้อักเสบได้ เนื่องจากท่อปัสสาวะและช่องคลอดอยู่ใกล้กันจึงสามารถติดเชื้อได้ง่าย ในระยะยาวอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงโรคมะเร็งปากมดลูก และส่งผลให้มีบุตรยากในอนาคต เชื้อราในช่องคลอดและพยาธิในช่องคลอดต่างกันอย่างไร ความแตกต่างของเชื้อราในช่องคลอดและพยาธิในช่องคลอดสามารถแยกได้จากลักษณะอาการที่เด่นๆ เช่น เชื้อราในช่องคลอดมักจะก่อให้เกิดอาการคันมากกว่า และตกขาวจะมีลักษณะเหมือนแป้งเปียก แต่พยาธิในช่องคลอดจะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง และมีอาการแสบบริเวณอวัยวะเพศเมื่อปัสสาวะหรือมีเพศสัมพันธ์ วิธีการป้องกันโรคพยาธิในช่องคลอด โรคพยาธิในช่องคลอดสามารถติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์ ดังนั้นโรคนี้จึงสามารถป้องกันได้ด้วยการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ เช่นเดียวกับการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ และไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ นอกจากนี้หากพบว่ามีอาการตกขาวผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ทันที วิธีการรักษาโรคพยาธิในช่องคลอด เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยการรับประทานยาตามแพทย์สั่งต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ถึงแม้จะรักษาจนหายขาดแล้ว ก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ เนื่องจากกลับไปมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนเดิมที่ติดเชื้อ ดังนั้นในทางการแพทย์จะแนะนำให้ผู้ที่สงสัยว่าเป็นโรคพยาธิในช่องคลอด และคู่นอนมารับการตรวจและรักษาไปพร้อมๆกัน เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำใหม่นั่นเอง ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ